ยินดีต้อนรับผู้อำนวยการสมศักดิ์ นันทวิสิทธิ์สู่ครอบครัวหลานย่ารั้วประดู่แดงด้วยความยินดียิ่ง ประวัติและผลงานผู้อำนวยการสมศักดิ์ นันทวิสิทธิ์เกิดเมื่อวันที่ 20 สิงหาคม 2504 ณ จังหวัดฉะเชิงเทรา การศึกษาครุศาสตร์บัณฑิต สาขาวิทยาศาสตร์ทั่วไป เกียรตินิยมอันดับ 2 วิทยาลัยครูสวนสุนันทา ครุศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาการบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี คู่สมรส นางพิสมัย นันทวิสิทธิ์ รับราชการครู วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทร์ศรีสะเกษ มีบุตรธิดา2คน คือ นางสาวพัชรพันธ์ นันทวิสิทธิ์ กำลังศึกษาปริญญาโท คณะวิศวกรรมศาสตร์ สาขาวิศวกรรมขนส่ง มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ นางสาวกัญญารัตน์ นันทวิสิทธิ์ กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทร์ศรีสะเกษ ประวัติการรับราชการ พุทธศักราช 2529 บรรจุเข้ารับราชการ ตำแหน่งอาจารย์หนึ่ง โรงเรียนเขื่อนช้างวิทยาคาร กิ่งอำเภอน้ำเกลี้ยง จังหวัดศรีสะเกษ 2537 ดำรงตำแหน่งผู้ช่วยอาจารย์ใหญ่ โรงเรียนพายุวิทยา อำเภอเมือง จังหวัดศรีสะเกษ 2539 2542 2544 ดำรงตำแหน่งครูใหญ่ อาจารย์ใหญ่ และผู้อำนวยการโรงเรียนมัธยมโพนค้อ อำเภอเมือง จังหวัดศรีสะเกษตามลำดับ 2552 ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนนครศรีลำดวนวิทยา อำเภอวังหิน จังหวัดศรีสะเกษ และวันที่ 27 ธันวาคม 2554 ได้รับคำสั่งแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทร์ศรีสะเกษ นับแต่วินาทีนี้ ท่านผู้อำนวยการสมศักดิ์ นันทวิสิทธิ์ คือหลานย่าอย่างแท้จริง